ป้าป๋านู่น อ่าผุนเดียวสิให้เบิ่ง นู่นค่ะ นี่นี่นี่ป้าป๋า อ่าเดินไต่บนสกายวอล์คคนเดียวเนาะ <laughs> สองแม่ลูกถ่ายอยู่ข้างนอก สวัสดีค่ะ อ่าตอนนี้นะคะ มาอยู่ที่สกายวอล์กนะคะ เชียงคานเนาะมาฮอดแล้วพี่น้องเจ็ดโมงกว่าๆอุ้ยเบิ่งคนหลั่งไหลมานะคะ ผู้ใดก็อยากมาตอนเช้านะเพราะว่าสิได้มาเบิ่งทะเลหมอกนะคะ นี่ค่ะ ที่จอดรถนะคะ เต็มเลยค่ะ ตอนนี้เวลาเจ็ดโมงเนาะนะคะ เดี๋ยวเราจะจอดรถไว้ข้างล่างนะคะ จะต้องจอดรถไว้ข้างล่างเนาะแล้วก็ขึ้นรถรับส่งค่ะ คนละยี่สิบบาทค่ะ ตรงนี้นะคะ เป็นจุดคัดกรองนะคะ ตอนอ่าตอนนี้กำลังหารถขึ้นนะคะเออได้บัตรมาแล้วสองใบ สำหรับเด็กเขาไม่คิดนะคะ เราจะขึ้นรถคันนี้ค่ะพี่น้องเนี่ยขึ้นรถคันนี้ค่ะ
ขั้นนั้นบ่หมายเลขสอง ตาขึ้น หมายเลขสอง
นี่ลงจากรถรับส่งแล้วค่ะพี่น้องเนาะ อ่า กับรถเขาก็สิมาจอดให้อยู่อยู่อยู่ตรงลานจอดรถนะคะ แล้วก็ย่างขึ้นมาเนาะย่างขึ้นมาตรงสกายวอล์กอีกประมาณห้าสิบเมตร ค่ะ ตอนนี้ก็ กำลังพากันย่าง โอ้คนหลายหลาย คนเยอะมากค่ะ ตอนเช้า เจ็ดโมงครึ่งนะคะ ตอนนี้เวลาเจ็ดโมงครึ่งค่ะ นะพี่น้องเดี๋ยวจะให้เบิ่งข้างหลัง หมอก หมอกหลายหลาย
แจกรองเท้าสำหรับ
เดิน บนสกายวอล์กนะครับ
ไหนรถดำของรถดำดูสิ ได้ไหม โอเคไปไป
แม่ไม่ขึ้นเหรอ
ต้องรับบัตรคิวก่อนนะคะ อันนี้ปะคะ สกายวอล์กนะคะ อันนี้เดี๋ยวลงทางเข้านะคะ เข้าแต่ว่าอย่าเพิ่งออกนะคะ คิวที่สองนะคะ บัตรคิวค่ะ โอ้คนหลายค่ะ
เราได้คิวหมายเลขหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ เขาจะขึ้นเป็นรอบนะคะ เขาจะให้ขึ้นเป็นรอบนะ
รอบละสิบนาที
รอบละประมาณสิบนาทีนะคะ ที่จะได้ขึ้นไป วันนี้เราก็นั่งถ่ายรูปชิวๆรอ บรรยากาศ บนสกายวอล์กนะคะ นี่ตอนนี้ เรารออยู่ข้างนอกนะคะป้าป๋านู่น อ่ะคุณเดี๋ยวสิให้เบิ้ง นู่นค่ะ นี่นี่นี่ป้าป๋า อ่าเดินไต่บนสกายวอล์กคนเดียวเนาะ <laughs> สองแม่ลูกถ่ายอยู่ข้างนอก
บัตรคิวนะคะ หมายเลขสองสีขาวนะคะ
อือหือ
ขอเชิญเข้าที่ประตูเข้าทางด้านซ้ายมือค่ะ
นี่ค่ะ โอ้โห อลังการงานสร้างมากค่ะพี่น้อง ตอนนี้วิวทิวทัศน์ข้างล่างกับแทบจะมองบ่เห็นเลยเนาะ เพราะว่าหมอกหนานะคะหมอกหนามาก ไหนป้าป๋าอยู่ตรงไหนด้าม
อะ
ป๋าอยู่ตรงไหนโอ้พูน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เบิ้ง คุณค่ะพี่ดอ เสร็จละนี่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  <laughs> ถึกใจเพื่อนค่ะ สุดยอดเลย
เอาป้าป๋าไปแล้ว
สร้างได้ อลังการค่ะอีหลี
หาล้านเนี่ย
อ่า ก็ลงมาแล้วเนาะอ่าลงมาจากสกายวอล์กเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาเก็บภาพนะคะ อยู่ตรงมุมนี้นะคะ มันก็สิมีมุมให้เราถ่ายรูปเนาะ <laughs> อ่าโอเค แล้วก็จะลงไปนั่งรอนะคะรถรับส่งมารับนะคะ นี่ลงมาจากสกายวอล์กเรียบร้อยแล้วนะคะ อยู่บนรถนะคะ นี่ค่ะ อาหารเช้าวันนี้นะคะ ข้าวจี่รสเด็ดนะคะ ร้านตาหนวดเนาะอ่าแล้วก็ป้าป๋าได้อะไรกิน
ต้มมัด ข้าวต้มมัด
ได้ข้าวต้มมัดนะคะ นี่เมนูเช้านี้ของครอบครัวของเรานะคะ โอเคค่ะพี่น้องจ๋าอย่าลืมกดติดตามนะคะ
เออ
อิหล่าคำแพงเด้อพี่น้องเด้อนะคะ เดี๋ยวสิพาไปเที่ยวนะคะ ในช่วงปิดเทอมนะคะ อย่าลืมติดตามค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ คลิปต่อไปเราจะไปเที่ยวที่ไหนนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ พวกเรานะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ บ๊ายบา
แอ
ย
ขอจีตรงมา